เราจะมาถักตัวกระเป๋ากันนะคะ ตัวกระเป๋าเราก็จะถัก F ไปรอบก่อนเป็นฐาน 1 2 3 เราขึ้นด้วยโซ่3โซ่3แล้วเราก็ถัก F ไปจนรอบตัวกระเป๋าเลยนะคะ F ธรรมดาก่อนนะ เนี่ยค่ะถักไปจนรอบ แล้วเราถึงจะขึ้นลาย นี่นะคะเราถักจนรอบจนถึงมุมแล้วก็ถักไปตามปกติ ถักเอฟตลอดเลย เกือบเสร็จแล้วนะเกือบจบแล้วนี่ถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ พอจบแถวนี้แล้วเราก็จะถัก มีการถัก F อ้อมหลักหน้ากับอ้อมหลักหลัง อันนี้เราถัก F ธรรมดาอยู่เพื่อจะเป็นฐาน แถวสุดท้ายหลักสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็จะ C ติดกับโซ่3แล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ ถักโซ่3 1 2 3แล้วเราก็ถัก F ล้อมหลักหน้า4ครั้ง นะคะ พันหัวเข็ม เราไม่เกี่ยวตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น F ธรรมดาแล้วอ้อม หนึ่งครั้ง สอง สาม ถักแรกเราจะถักแค่3นะคะ เพราะว่าโซ่ของเรานี่ก็นับเป็น1หลัก แล้วต่อไปแค่ถักเป็นอ้อมข้างหลัง อ้อมหน้าเราขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วอ้อมหลัง อ้อมหลังเราก็จะ อ้อมหลังแล้วก็จะอ้อมอย่างนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถัก4ครั้งนะคะ1ครั้ง เราจะกดเอา F เนี่ย ตัว F ฐานเนี่ยไปไว้ข้างหลัง เราจะเกี่ยวได้ผ่านมาอย่างนี้ 2 3 4นี่ค่ะงานที่ออกมานะคะมันจะเหลือหมดอยู่4แล้วต่อไป ครบ4หลักแล้วเราก็จะถักเป็น F อ้อมหลักหน้าอีก4ครั้ง 1 2 3 4แล้วต่อไปเราก็จะอ้อมไปข้างหลังอีก4ครั้ง 1 2 3 4นี่ค่ะงานออกมามันจะเป็นลายคล้ายลายสาน เราจะทำแบบนี้ไปจน ครบรอบตัวกระเป๋าของเราเลยนะคะ ช่วงโค้งกระเป๋า แล้วก็ถักปกติไปเลยค่ะอันนี้เราอ้อมหลักหน้ามาแล้ว4แล้วก็จะอ้อมข้างหลังอีก4 1 2 3 4แล้วก็มาถักอ้อมหน้าอีก4ครั้ง 1 2 3 4แล้วจะถักอ้อมหลังอีก4ครั้งนะคะ 1 2 3 4คราวนี้ก็อ้อมข้างหน้า 1 2 3 4แล้วก็อ้อมข้างหลัง สลับกันไปแบบนี้นะคะจนจบแถวจนทั้งตัวกระเป๋าอะค่ะ 2 3 4 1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  2 3 4เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะถัก4 ถัก4ติดกับโซ่ แล้วเราก็จะขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองก็จะขึ้นสลับนะคะ หนึ่งขึ้นโซ่ก่อน หนึ่ง สอง สาม แถวที่สองจากแถวที่หนึ่งนี่เราถักอ้อมหลักหน้าใช่ไหมแถวที่สองตรงนี้เราก็จะเป็นอ้อมหลักหลัง ลายจะได้สลับกัน ถักไปตามหลักที่เราขึ้นไว้เลยค่ะ อ้อมหลักหน้านี่จะอ้อมหลักหลังนะ ปักได้ขึ้นมา ปลดสองครั้ง อ้อมหลักหลัง ปักขึ้นมา ปลดสองครั้ง อีกหลักหนึ่ง นี่นะคะอ้อมหลักหลัง ปักขึ้นมา ปลดสองครั้ง และแถวนี้จากที่อ้อมหลักข้างหลังนะเราจะถักมาอ้อมหลักหน้าแทน หนึ่งครั้งละ ปักขึ้นมา ปลด ปักขึ้นมาปลด ปักขึ้นมา ปลด อันนี้เราก็จะอ้อมข้างหลังนะคะ ถักไม่ยากนะคะลายนี้ เพียงแค่เราไม่จิ้มตรงรูของ F เรามาถักอ้อมหลักแทน นี่นะคะลายที่เราได้ จะออกมาลักษณะนี้เลย เนี่ยเราถักแบบนี้ไปอีกจนรอบตัวกระเป๋า เรามาถักกันเลยนะ นี่ถึงโค้งกระเป๋าแล้วนะคะถึงตรงช่วงโค้งละ มุมกระเป๋ามุมที่หนึ่ง ถักอ้อมหลัก ขยันหลุดจัง จะถักแบบนี้ไปทั้งหมดให้ครบ12แถวนะคะนี่เราถักไปแล้วแถวที่แถวที่3อันนี้เราถักอ้อมหลักหน้า ถักมองผ่านกล้องมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ ที่สี่ อันนี้เราก็จะ อ้อมหลักหลัง อันนี้เราก็จะอ้อมหลักหน้า ถัดไปเราก็ชอบอ้อมหลักหลังจะถักสลับแบบนี้ไปตลอด ถักไม่ยากนะคะถักแล้วเพลินเลยล่ะ อันนี้ถักอ้อมหลักหน้า อันนี้เราก็จะอ้อมหลักหลัง อ้อมหลักหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ถักอ้อมหลักหลัง หนึ่ง สอง 3 4วันนี้ถักอ้อมหลักหน้า 1 2 3 4วันนี้ถักอ้อมหลักหลัง 1 2 3 4ตัวนี้ถักอ้อมหลักหน้า 1 2 3 4จบแถว ถัก4ติดกับโซ่3ต่อไปเราก็ขึ้นโซ่3และถักเหมือนเดิมเลยนะคะ1 2 3ตัวนี้มันเป็นอ้อมหลักหลังคราวนี้เราขึ้นแถวใหม่แล้วก็ถักเป็นอ้อมหลักหน้า2 3ส่วนตัวนี้ อ้อมหลักหน้าเราก็ถักเป็นอ้อมหลักหลังถักสลับกันไปเรื่อยๆ 1นี่นะคะลายกระเป๋า เนี่ยค่ะถักไปเรื่อยๆ